ดูผมทุกคน เพราะว่าโดนโดนใบสั่งโดนใบเตือนแล้วให้ ให้ไปตัดผมเสาร์อาทิตย์ <laughs> เดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยดูทรงผมนะทุกคน น้องให้แบบ ถูกไปนี่ ตัดผมจ้า พี่ธีเดินไปทางไหน อันนี้เหรอ เดี๋ยวแม่จะทานข้าวที่โรงเรียนนะ แม่จะทานข้าวที่นี่ บายบ๊ายบาย ที ทีครับบ๊ายบาย ที บ๊ายบาย ไป เราก็จะ อันนี้มีอะไรกินบ้าง ชื่อ ผัดแตงเหรออุ้ยมีเทโพ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน ได้อยู่ ไปค่ะทุกคน